คนละกลุ่ม
นั่งอยู่นู้น
รู้สึกว่าน่าแก่กว่าพี่พี่พี่เทพอีก ตายแล้วกู
เฮ้ยเอ๋มาแทรกนี่ได้ไงวะเนี่ยนะขึ้นมา เฮ้ยเอ๋มาแทรกนี่ได้ไงวะเนี่ยนะขึ้นมา
ที่มาที่ไปของที่เรามาแจกข้าวครั้งนี้เป็นมายังไงพี่
ก็ด้วยผลกระทบนะครับช่วงนี้โควิดเราของในเขตเมืองพัทยากับบางละมุงครับ
ครับ
ผมตัวแทนกลุ่มสปิริตพัทยานะครับ แล้วก็กลุ่มพลังใบ
ครับ
คุยกันร่วมกันแจก เป็นข้าวครับเป็นข้าวชุดเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ รวมแล้วก็ปริมาณพันกว่าชุดนะครับ ก็คนละเล็กคนละน้อยครับช่วยกัน
ก่อนหน้านี้เคยแจก แนวนี้มาก่อนไหมฮะ
แจกครับทำบุญแจกทุกปีครับในกลุ่ม ครับแจกทุกปี
เห็นว่าก่อนหน้านี้ทางกลุ่มได้ไปไป ช่วยให้อาหารช้างด้วยครับ
ครับผม
เหมือนกันไหมตอนนั้นตอนนั้นทำอะไรบ้างครับ
ก็หลายอย่างครับ
ก็พากันไปตัดพากันไปตัดอ้อยที่ตัดอ้อยที่บางพระที่มีเจ้าของไร่เขา ให้ใจบุญให้ทั้งสวนเลยตัดมาห้าตัน
เอาไปทำอะไรครับตอนนั้น
เอาไปให้ช้างที่อยู่สวนช้างพัทยาครับ
ครั้งนี้เราก็เลยมาแจกข้าวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ร่วมทำบุญคุยกันในกลุ่มครับแล้วก็ช่วยกันทำบุญ
อยากฝากอะไรถึง ถึงคนที่ประสบปัญหาโควิดใช่ไหมครับกับชาวบ้านช่วงนี้
มันทำอะไรไม่ได้ครับก็สู้ๆกันต่อไปครับ
ฝากกลุ่มอื่นๆนะครับ